สวัสดีครับผมคือปีเตอร์แพนนะครับ ผมฟัง Dragon Force ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเมสมัสผมฟัง Linkin Park
สวัสดีครับพี่Bay Riffer ผมจะผมเป็นชาวร็อกนะครับ ผมฟังเพลงร็อกมาตั้งแต่มสองนะ
ผม
ก็
มีตั้งแต่มหนึ่งแล้วครับชาวล็อก และผมเป็นแฟนคลับพี่เบย์มาโดยตลอดครับ
ครับผมก็ติดตามเมทัลไว้นะครับ ตั้งแต่ part แรกนะ
ยันปากสุดท้ายเลยไหม
ยัน part สุดท้ายนะก็ขอให้พี่ทำไมเยอะๆนะครับ
เออ
ส่วน Resident Emo เนี่ย ผมก็จะติดตามทุกอันเลยนะ โอเค แล้วก็ อยากให้พี่ช่วยทำคลิปสอนว้ากให้ด้วยนะครับ ผมอยากว้ากเป็นมากเลย ตอนนี้ผมได้แต่ว้ากพลิกอย่างเดียวนะ แล้วก็ช่วยทำมาหน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ยัง
เอ๊ประสบความสำเร็จ
เอ้าเสียด
กด